สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมการเดินทางจากแยกมาบปองพันทองไปพนทัทธิคมพร้อมกับฟังสเสียงปิ่นเพราะ,ราะมาชมและมาฟังพร้อมๆกันเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นมาบอกกันบนาอนะครับท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ